เมื่อสักครู่นี้เซลล์มะเร็งสามารถแพร่กระจายได้ โดยสมาชิกกลุ่มทั้งหมดถูกจับ และเหอเฉินกวางที่ถูกยกเลิกคุณสมบัติในการปฏิบัติการ กลับกลายเป็นความหวังเดียวในการช่วยชีวิต พร้อมกับการยิงจากเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธที่รวดเร็ว เป็นการปกป้อง เหอเฉินกวางใช้โอกาสนี้วิ่งไปยังด้านหลังของผู้ก่อการร้าย ไม่นานเขาก็มาถึงด้านบน เขาค่อยๆยืดเชือกออกไปข้างหน้าของหลงหลง เหอเฉินกวางทำสัญญาณให้หลงหลงเงียบ หลังจากที่เขาตระหนักได้ เขาก็ค่อยๆซ่อนเชือกไว้ที่ด้านหลัง จากนั้นเหอเฉินกวางก็เล็งปืนไปที่โจรอย่างเงียบๆ ในขณะนั้น โจรที่ไม่รู้ตัวเลยยังคงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้น เหอเฉินกวงสไลด์ลงตามเชือกอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวราบรื่นเหมือนน้ำไหล ไม่นานก็จัดการกับโจรตรงหน้าได้ จากนั้นเขาก็แก้เชือกที่พันตัวเพื่อนทหาร ไปทำสิ่งที่นายต้องทำเถอะ ร้อยเอก อย่ามายุ่งรีบไปเถอะ ฉันไปกับนาย เหอเฉินกวง ฉันคุ้นเคยกับสภาพภูมิประเทศ เหอเฉินกวงไม่ลังเลที่จะยื่นปืนให้แฟนสาว ถังซินอี้ จากนั้นทั้งสองคนก็พึ่งพากันเข้าไปในห้องเครื่อง ด้วยการประสานงานที่ลงตัวของทั้งคู่ พวกเขาจัดการศัตรูได้อย่างง่ายดาย ไม่นานศัตรูในห้องเครื่องก็ถูกจัดการหมด โดยการนำของถังซินอี้ ทั้งสองคนหาตำแหน่งที่เก็บลูกระเบิดแก๊สพิษได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่คาดคิด ถังซินอี้ใช้โอกาสนี้ค้นหามือจากตัวเหอเฉินกวง ต่อมา ทันทีที่เหอเฉินกวงกับลูกบิดประตูถูกขังไว้ด้วยกัน ทั้งสองต่างก็พยายามแย่งกันเข้าไปในห้องแก๊สพิษ เพราะเมื่อเข้าไปในห้องอาจติดเชื้อจากแก๊สพิษได้ทุกเมื่อ เหอเฉินกวงดึงประตูแน่น ขัดขวางถังซินอี้ ออกมา รีบออกมา ห้ามเข้าออกมาเดี๋ยวนี้ ในวินาทีที่ปิดประตู สมองของเขาว่างเปล่าในทันที ตอนนี้เหอเฉินกวงทำได้แค่เพียงมองอย่างหมดหวังที่ทงซินอี้ภายในห้อง ทันทีนั้นเหอเฉินกวงก็ล้มลงไปที่พื้น ในขณะที่ทงซินอี้กำลังหันหลังจากความเจ็บปวดแห่งการพลัดพราก มีดของนกฮูกได้เล็งไปที่คอของเธอแล้ว นกฮูกที่เกือบจะต้องจบชีวิตที่มือของทงซินอี้อีกครั้ง กรอกฟันแน่นแล้วพาเขามาหยุดที่หน้าก๊าซพิษ อยากได้อันนี้ใช่ไหม ฉันให้เธอ รับไปสิ รับไป ถังซินยี่มองเห็นโอกาสเตรียมแย่งปืน เหยี่ยวที่ถูกโจมตีอย่างรวดเร็วถอดแมกกาซีนออก จากนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้ระยะประชิด ถังซินยี่ต้องเผชิญหน้ากับมีดพับในมือของเหยี่ยว เธอจึงต้องเลือกป้องกันอย่างไม่เต็มใจ แล้วจังหวะเหมาะเจาะคว้าข้อมือของเธอไว้ ใช้เข่ากระแทกเธอซ้ำๆ ไม่นานก็เตะข้างจนนกฮูกล้มลง แต่ไม่ทันระวังไปชนกล่องยาที่บรรจุระเบิดแก๊สพิษ นกฮูกที่โมโหจัดพยายามจะจุดระเบิดแก๊สพิษ ทันใดนั้นถังซินอี้ก็ปาโคมไปขัดขวาง แล้วรีบรับระเบิดแก๊สพิษที่เกือบจะตกแตก ถังซินอี้ที่ถือระเบิดแก๊สพิษวิ่งไปที่ประตูห้องโดยสารทันที และนกฮูกกวัดแกว่งมีดสั้น ขวางทางเขาอย่างแน่นหนา ในขณะนั้นเหอเฉินกวงนอกห้องก็สังเกตเห็นความผิดปกติ เห็นแฟนสาวของเขาตังซินอี้อยู่ในอันตราย เขาร้อนใจมาก เหอเฉินกวงพยายามตีหน้าต่างอย่างแรงแต่ก็ไม่มีผลอะไร ในขณะนั้นตังซินอี้ที่กอดลูกระเบิดพิษ จึงต้องหลบการโจมตีอย่างจำยอม จากนั้นเขาก็ใช้โอกาสนี้ยกสายยางดับเพลิงขึ้น รัดคอของนกฮูกแน่น ไม่นานเขาก็ถูกตังซินอีส่งไปยังแดนยม ตังซินอีผู้ชนะกอดระเบิดแก๊สพิษมาถึงหน้าประตู หลังจากที่สำเร็จภารกิจ ทั้งคู่ก็พลันดีใจจนถึงขั้นร้องไห้ ทว่าไม่ทันไรเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเมื่อครู่นี้ระเบิดแก๊สพิษจะตกลงมาและเขาก็รับมันไว้ทัน แต่ด้านล่างยังคงกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง ตอนนี้มีแก๊สพิษจำนวนมากเริ่มรั่วออกมา ถังซินอีเข้าใจทันทีว่าเธอกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แทบจะไม่รอด เพราะเธอรู้ดีถึงอันตรายของระเบิดแก๊สพิษ ในขณะนั้นเธออ่อนแอและหยิบแหวนเหล็กออกมา และพูดคำพูดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความรักกับเหอเฉินกวง พร้อมกับคำว่า ฉันรักเธอ จากถังซินอี จากนั้นในสายตาที่ไร้ความช่วยเหลือของเหอเฉินกวง เธอล้มลงไปที่พื้นอย่างช้าๆ มองไปที่ถังซินอี้ที่ล้มไม่ลุก เหอเฉินกวงร้องเสียงดังด้วยความช่วยเหลือไม่ได้และเสียใจ ในที่สุดถังซินอี้ก็ได้รับการช่วยเหลือ แต่กลับทำให้เหอเฉินกวงต้องเจอกับความเสียใจตลอดชีวิต คุณเหอผมต้องขอโทษที่แจ้งให้ทราบ เพราะผู้ป่วยได้สูดดมก๊าซพิษที่มีผลต่อระบบประสาททำให้ระบบประสาทของเธอได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เราถึงแม้จะช่วยชีวิตเธอได้ แต่สภาพของเธอในตอนนี้ คือผู้ป่วยหมดสติแล้ว